ชื่อดอกไม้ Luminous Sunflower ดอกทานตะวันแห่งแสงสว่างความหมาย สัญลักษณ์ของพลังชีวิต ความเบิกบานและความมั่งคั่งจากจักรวาล Luminous Sunflower เปรียบดั่งพลังในใจที่ไม่หวั่นไหว ความสุขที่เปล่งประกายและพลังแห่งการดำรงชีวิตกลีบของมันเปล่งแสงราวกับเก็บแสงอาทิตย์ไว้ เตือนใจเราว่า จงหันหน้าเข้าหาแสงเสมอแม้ในวันที่มืดมนที่สุดคำพยากรณ์ หากดอกทานตะวันนี้ปรากฏต่อคุณมันคือสัญญาณว่า ฤดูกาลแห่ง ความมั่นใจใหม่ และการเติบโตภายในกำลังจะเริ่มขึ้นคุณได้รับการสนับสนุนจากจักรวาล ให้เปล่งประกายเป็นผู้นำและแบ่งปันพรสวรรค์ของคุณแก่โลกจงก้าวสู่แสงของตัวเองอย่างองอาจ พลังที่สอดคล้องกัน วันอาทิตย์ วันที่อยู่ภายใต้การดูแลของดวงอาทิตย์ เหมาะกับการแสดงออกและความมั่นใจในตนเองราศี สิงห์ ลีโอ ผู้นำผู้เปล่งประกายนักแสดงนักสร้างสรรค์เมษ อารี นักเริ่มต้นผู้กล้าหาญเปี่ยมด้วยไฟแห่งดวงอาทิตย์ธาตุไฟกลุ่มปีเกิด ผู้ที่เกิดในปีมะโรงปีมะเมียหรือปีขาน วิญญาณแห่งความกล้าแข็งแกร่งและมีพลังชีวิตล้นเหลือ